สวัสดีครับอยู่กับผม แม็กคอนโทรลซิ่ง channel นะครับโอ้ วันนี้ พามาดูเจ้าพาเจริญโอ้วันนี้เจ้าพาเจริญ โอ้ดูเหมือนจะฟาดครับวันนี้โอ้ โอ้ เราเห็นแต่เจ้าพาเจริญเกี่ยวนิ่มๆวันนี้โอ้เอาแล้วครับ เราได้ดูเจ้าพาเจริญ วิ่งแน่วันนี้เอา มาเรามาดูเจ้าพาเจริญฟาดหน่อย โอ้ สุดยอด โอ้ได้ใจได้ใจครับผม นี่ นี่เดี๋ยวเจอเจ้าพาเจริญฟาดซะหน่อย เอาใช้เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี ปั๊มยี่สิบสาม ตัวเดินสิบสอง เอช ที ห้าสิบสองข้อครับโอ้อย่างยาวแล้วครับพี่น้อง สุดๆแล้วครับห้าสิบสองข้อนี้โซ่ อุ้มสองตันห้าครับผม อายุอานามก็หลายปี โอ้วันนี้เกี่ยวทั้งวันครับ โอ้ดูครับพี่น้องข้าวครับ อันนี้คือ ข้าวกขสิบห้านะครับผมอ่าหรือว่าข้าวเบา นั่นเอง อ่าอันนี้เกี่ยวอยู่ที่โคราชนะครับผมอำเภอชุมพวง โอ้ข้าวตั้งดีมากครับพี่น้อง ล้มก็นิดๆหน่อยๆ แต่ส่วนมากจะ ข้าวตั้งเยอะกว่าครับ โอ้ดูพี่น้องครับ ทุ่งข้าวครับ เยอะจริงๆครับอยู่ที่โคราชครับ อำเภอชุมพวงนี่สุดยอดเลยครับ รถเกี่ยวก็มีแต่เจ้าถิ่นนะครับ เอาเรามาดูเจ้าพาเจริญต่อ โอ้ภาพอาจจะไม่นิ่งพี่น้อง จะไปทางไหน ปากเกี่ยวสามเมตรครับ เห็น เฒ่าแก่บอกว่าใหญ่สุดในหมู่บ้านนี้ครับ โอ้ เสียงกระหึ่มมากครับพี่น้อง นี่ นี่ครับสูตรเจ้าพาเจริญเรา ไม่ต้องเข้ามุมครับ <laughs> เกี่ยววนเอาเลย โอ้ น้ำเยอะครับ น้ำเยอะแต่ว่าไม่ลมครับ มา เรามาดูเจ้าพาเจริญฟาดต่อครับผม โอ้ วันนี้เกี่ยวได้คล่องมากครับพี่น้อง เจ้าพาเจริญเรา มี น้อง หนึ่งตัวนะครับอ่าน้องยังเช็คยังไม่เสร็จครับ อ่า อันนี้ตัวใหญ่ครับอ่าตัวน้องเดี๋ยววันสองวัน เดี๋ยวได้ ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูแน่นอนครับผม เอาวันนี้เรามาดูเจ้าพาเจริญก่อนมาดูพี่ก่อน โอ้ ขนาดพี่ยังฟาดขนาดนี้น้องจะขนาดไหน โอ้ หอมกลิ่นข้าวมากครับพี่น้องนะ โอ้คล่องตัวมากครับพี่น้อง เอาเจอข้าวล้มนิดนึง ใต้ต้นแค โอ้ภาวนากับพือเลยครับพี่น้อง เอา ตัวเดินสิบสอง เอช ที ห้าสิบสองข้อ เครื่อง เจ โอ แปด ซี อุ้มสองตันห้าครับผมใบแท็กแปดสิบห้าเส้น โอ้ไม่ใช่ จิบจิบนะครับ ไม่ใช่ เล่นๆนะครับเจ้าพาเจริญเรา ดู องศาแล้วโอ้ ของแท้ครับของแท้ เอาโอ้มีลวดหนามพี่น้อง เอา อีกรอบสองรอบก็จะจบละ ยังไงใครที่ชื่นชอบ คลิปแม็กคอนโทรลซิ่งก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอาเจ้าพาเจริญรอบนี้ก็เสร็จแล้วครับพี่น้องโอ้ อยู่ข้างทางครับพี่น้อง มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เก็บ รอบคันนาแล้วก็เสร็จแล้ว เออ เสียดายครับเราไม่ได้ดูมุม สว่างกว่านี้โอ้ มาเจอ รอบสุดท้าย เกี่ยว ข้างถนน โอ้ เอา เอาเสร็จแล้วครับ พี่น้อง ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง แม็กคอนโทรลซิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามด้วยครับ